ท่านผู้ชมฮะ
อืม
อันนี้เป็นคำเตือนที่เป็นประโยชน์มากนะครับผมเองก็ทำคุณรัชนีก็ทำ
อะไรอ่ะ
หลายๆท่านก็ไม่สนใจ
อะไรคะ
เอาเวลาคุณไปเติมน้ำมันปั๊บคุณได้น้ำปั๊มน้ำมันมักจะแถมน้ำขวด
แถม 800 700แล้วแต่
แถมเสร็จแล้วก็เอาไปตั้งไว้ในหน้ารถ
น้องจะเอาไว้ไหนล่ะพี่
แน่เห็นไหม
ไม่เปิดกระโปรงไว้แน่นอน
เรา เกิดประโปรงอะไรนะ
กระโปรงรถ
อ๋
ไม่ได้มาเปิดกระโปรงรถใส่ไว้แน่นอนดิฉันก็ไว้ในรถนั่นแหละ
อ ส่วนใหญ่แล้วได้น้ำมาปั๊บไม่กินก็ตั้งไว้ในรถ แต่ท่านทราบไหมครับว่ามันอาจจะทำให้ไฟไหม้รถท่าน
เฮ้ยเป็นไปไม่ได้ น้ำขวดเดียวเนี่ยนะ
เรื่องจริง มันมีช่างคนหนึ่งครับชื่อว่าช่างอัดนะฮะแกทำคลิปเนี่ย
อ่ะ อ่ะ
เตือนใน TikTok ของแกนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปก่อนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันยังไงเพิ่มเติมให้เอาไปดูเลยนะฮะ
อ๋อ ก็ถ่ายคลิปมานะก็ถ่ายมาอ่ะ
เกือบงานเข้าครับผม ดูครับผม นี่ครับผมสาเหตุที่ไฟไหม้ได้ครับ ขวดน้ำครับตั้งไว้อยู่ในรถครับ เจอแล้วครับนี่ครับ ดูครับผม ควันขึ้นแล้วครับ
เฮ้ย
เกือบงานเข้าครับผม
แล้วมันมีควัน
เห็นไหมมีควันไหม
ดูครับผม
ที่เบาะ
ที่เบาะนะ
นี่ครับผมสาเหตุที่ไฟไหม้ได้ครับ
ท่านผู้ชมครับ
ขวดน้ำครับตั้งไว้อยู่ในรถครับ
ไอ้นี่ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะฮะไม่ใช่มายากล
พี่ไม่ได้เอาไฟไปจุดใช่ไหม
ไม่ใช่
เจอแล้วครับนี่ครับ ดูครับผม
ดูไปก่อน
ควันขึ้นแล้วครับ
ควันขึ้นเห็นไหมฮะ
ขึ้นจริงๆด้วยนะ
อันนี้อย่าไปคิดว่ามายากล
มันขึ้นได้ไงอ่ะ
เกือบงานเข้าครับผม
นะครับท่านผู้ชมครับ
อันนี้มันเกี่ยวกันยังไงพี่กำภูคะ
ตอนแรกผมก็คิดว่ามายากลแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นช่างเขาเลยอยากจะเตือนนะครับพวกช่างเขามีความรู้ด้านนี้อยู่นะฮะผู้สื่อข่าวของเราไปที่อู่ซ่อมรถอู่กายออโต้เซอร์วิสเลยนะครับไปเจอช่างอัดคนที่ทำคลิปนี้แหละนะช่างอัดเนี่ยอายุ29
อืม
ปี
อืม
แกบอกว่าแกเป็นคนโพสต์คลิปเอง เรื่องของเรื่องก็คือว่าแกก็พาไปดูรถเก๋งคันหนึ่งยี่ห้อเชฟโรเลตนะฮะของลูกค้าที่เอามาซ่อมนี่แหละ
อื
นะก็จอดไว้แล้วมีขวดน้ำตั้งอยู่
ม
ตอนนี้แกก็ เมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาบ่าย 3วันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาเอง
อืมอืม
นะครับเอารถมาจอด
อืม
ผ่านไปประมาณสัก 5-10 นาทีครับ ตอนนั้นแกกำลังจะย้ายที่จอดรถก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะมันมีควันออกมาจากตัวรถคันนี้
โอ้
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นควันบุหรี่ที่ลูกค้าลืมไว้ในรถหรือเปล่าวะตกใจ เข้าไปดูพบว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ควันบุหรี่แต่ว่ามันเป็นควันรอยไหม้ รอยไหม้เกิดจากอะไรครับ
อืม อ่ะ
เกิดจากขวดน้ำที่ แสงอาทิตย์เนี่ยนะครับมากระทบกับขวดน้ำในจังหวะเหมาะพอดี
อืม
แล้วมันเกิดการหักเหของแสงเนี่ยนะครับ
อืม
ไปที่บริเวณเบาะรถ แล้วก็ความร้อนมันเพิ่ม ก็เลยทำให้เกิดรอยไหม้อยู่ที่บริเวณเบาะรถนะฮะ
อืม อืม
คุณรัชนีคิดดูถ้าแกไม่ไปทำการย้ายรถหรือว่าไม่ไปดูรถคันนี้
อืม
ปล่อยเอาไว้นี่จะเป็นยังไง
รถลูกค้าก็จะไหม้ที่อู่ของแก
ก็อาจจะไหม้แล้วก็เกิดคดีความกันว่าเฮ้ยตอนผมเอารถมาจอดก็ดีๆพอมาจอดในอู่แล้วทำไมไฟไหม้รถผม
เออ ยังดีๆมีใครวางเพลิงปะ
เรื่องก็จะยาวขึ้นไปอีกนะครับ
เนาะ เออ
นี่เคราะห์ดีว่าแกเดินไปพอดีไปเห็น
อืม
แกก็เลยทำคลิปเตือนว่าให้ระวังเอานะ
อืม อืม
เดี๋ยวไปฟังช่างอัดก่อนนะฮะ
ครับ วันนั้นลูกค้าก็เอารถนำมาซ่อมครับแล้วก็จอดไว้แล้วก็ เราก็บังเอิญที่เราไปขยับรถเข้ามาซ่อมอยู่พอดีครับแล้วก็พอเข้าไปก็เจอควัน ตอนแรกก็ตกใจนึกว่าเป็นควันบุหรี่ที่ลูกค้าลืมทิ้งไว้ครับแต่พอ มาดูแล้วมันไม่ใช่ควันบุหรี่มันเป็นควันจากแสงพระอาทิตย์ที่ส่องมากระทบกับขวดน้ำครับแล้วก็ไป จี้ไปที่เบาะครับ ควันก็ลุกทีนี้ก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับแล้วก็ ถ่ายคลิป ครับ ถ่ายคลิปไว้แล้วก็เตือนภัยคนที่ใช้รถอยู่ทุกวันที่ว่าซื้อน้ำตั้งไว้หรือกินน้ำแล้วก็ตั้งไว้ ครับเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ไฟไหม้ได้ครับผมก็เลย
ตอนนั้นพี่จอด กี่โมงได้ครับ
ประมาณช่วงประมาณที่จอดก็ประมาณบ่ายสามครับประมาณช่วงบ่ายสามครับไปเจอช้า สัก10 นาทีหรือ20 นาทีก็น่าจะไหม้ครับก็น่าจะควันก็น่าจะฟุ้งเลยครับ
อ้าวล่ะครับท่านผู้ชมฮะเรื่องนี้หลายท่านบอกว่ามันเป็นไปได้หรือมันใช่ไหมหลายคนก็ทำไม่เห็นไฟมันไหม้เลย
อืม ดิฉันก็วางนะ
และทำไมมันจะมาเกิดควันแต่คันนี้ล่ะทำคลิปหรือเปล่าทำอะไรหรือเปล่าคุณรัชนีก็วางรถก็ยังไม่ไหม้เลย
เออ เออ ไม่เป็นไรเลยใช่ค่ะ
ถูกไหม มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรจังหวะเหมาะเคราะห์ร้าย
ไม่ใช่เคราะห์ดีเหรอคะ
เอ้ยเคราะห์ดีอะไรล่ะ
ปะ
จังหวะเหมาะเคราะห์ร้าย
ยังไงคะ
จังหวะเหมาะเคราะห์ร้ายไงอ้าวเดี๋ยวน้องเบิ้ลเอา ขวดน้ำมาให้พี่กำภูหน่อยเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับว่า
อ่า โอ้โหเราเรียน
มันเป็นวิทยาศาสตร์
ลงทุนนะเนี่ยรายการเนี้ย อ้าวเหรอ
ไม่ใช่มายากลหรือว่าไม่ใช่ไสยศาสตร์ถามว่าเกิดขึ้นได้จริงไหมบอกได้เลยว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้จริงนะครับ
อ๋อ มันร้อนขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมได้คุยกับ นักวิทยาศาสตร์ที่เขาเรียนเรื่องแสงเรื่องอะไรมาแล้ว
อืม เออ
นี่ฮะขวดน้ำแบบนี้เราได้รับการ
อ่ะ
แจกมาหรือว่าเราซื้อไว้เสร็จแล้วไปตั้งไว้หน้ารถปั๊บอย่างนี้นะฮะสมมติว่านี่เป็นหน้ารถนะท่านผู้ชมครับ
อืมอืม ค่ะ
ถ้าเราเอาไปใส่กระโปรงรถไว้
ไม่มีแสงเข้า
โอกาสที่จะเกิดยาก เกิดไฟไหม้ยาก
อืม อืม
หรือเอาไปซ่อนไว้ในเบาะโอกาสจะเกิดไฟไหม้ก็ยาก
ใต้เบาะ อืม
แต่เราต้องเอาไปตั้งในจุดที่อะไรครับ
แดดส่องถึง
จุดที่แดดจากดวงอาทิตย์เนี่ย มันสามารถส่องทะลุจากกระจกเนี่ยมาถึง ตัวขวดน้ำ
อาจจะเป็นหน้าหรือข้างก็ได้มีโอกาสหมดเลยใช่ไหม
หน้าหรือข้างก็แล้วแต่
อืม
แต่ว่ามันจะต้องมาเจอไอ้แสงอาทิตย์เนี่ยนะครับมันจะต้องมาเจอส่วนที่โค้งอยู่ตรงนี้
ตรงโค้งใช่ไหม
จับใกล้ๆหน่อยนะฮะ ส่วนโค้งตรงนี้นะครับนี่ที่มันเป็นโค้งตรงนี้
อ่า
โค้งของขวดเนี่ยนะฮะ
ค่ะมุมโค้ง
แสงอาทิตย์จะต้องทำมุมพอดิบพอดีด้วยนะผมถึงบอกว่าจังหวะเหมาะเพราะเคราะห์ร้าย
อ๋อ
นะครับ
อ๋อแล้วยังไงต่อ
เสร็จแล้วมันจะเกิดการหักเหของแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ
สะท้อนมากกว่าเนาะเป็นการสะท้อนไป
สะท้อน เหมือนคุณเอากระจกไป เหมือนคุณเอากระจกเลย
ไปส่องไป reflect อะเหมือน reflect อะ
เหมือนคุณเอากระจกรองแสงอาทิตย์เนี่ย
อ๋อ
แล้วมันก็จะเกิดการสะท้อนของแสงแบบเดียวกันเป๊ะ
มันก็สะท้อนไปไหนก็ได้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไฟไหม้อะ
ถ้ามันสะท้อนไปในมุมที่ไอ้จุดนั้นน่ะเป็นเบาะรถที่ติดเชื้อไฟง่ายหรือว่าเป็นคุณวางกระดาษเอาไว้ ติดเชื้อไฟง่าย
ทิชชู่ได้ไหมทิชชู่
ทิชชู่อะไรก็แล้วแต่ที่มันวาบ
ที่มันติดไฟได้อ๋อ
ง่ายๆ มันติดไฟง่ายๆปั๊บ
อ่าอ่าอ่า
เพราะอะไรรู้ไหมแสงที่มันกระทบแล้วมันหักไปเนี่ยนะครับ
อืม อืม
คูณ3สมมติว่าอุณหภูมิ30 องศา
ความ เอาอย่างนี้เอาจริงๆเลยนะตอนนี้ประมาณสัก37อะ
37คุณคูณ3เข้าไป
สามโห
จริง
พอมันสะท้อนมาถึงกระดาษนี่
ใช่
ร้อนขึ้น3 เท่าเหรอ
ความร้อนมันจะขึ้น3เท่า